นายธานิตเทียนทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยคณะเดินทางมายังจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเป็นประธานในพิธีเปิดงานเฉลิมฉลองความสำเร็จ ในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปี การก่อตั้งกรมการพัฒนาชุมชนของจังหวัดกาญจนบุรี ณ ห้องคอนเวนชั่น โรงแรมราชสุภมิตร โดยมีนายชัยวัฒน์ ลิมวรรณทะ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีให้การต้อนรับ กรมการพัฒนาชุมชนได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้า นับจนถึงปัจจุบันก็เป็นเวลา ห้าสิบ ปี โดยจังหวัดกาญจนบุรีมีการเปิดเขตพัฒนาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยยึดหลักการพัฒนาแบบมีส่วนร่วม มุ่งเน้นการพัฒนาให้ประชาชนพึ่งพาตนเองได้ ครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุข เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองความสำเร็จกรมการพัฒนาชุมชนครบรอบ ห้าสิบ ปี นายธานิตเทียนทองได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการทำงานของเจ้าหน้าที่ และผู้นำชุมชน จึงได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเฉลิมฉลองความสำเร็จของงานกรมการพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่ผู้นำองค์กร และเครือข่ายที่มีผลงานดีเด่น จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้มอบของที่ระลึกซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัด แด่นายฐานิตเทียนทอง พร้อมถ่ายรูปร่วมกับบุคลากรของกรมการพัฒนาชุมชนที่ได้รับมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ
ห้าสิบ ปีที่กรมการพัฒนาชุมชนเราเนี่ยได้ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยเราก็มีเป้าหมายและเจตนารมณ์ร่วมกันนะครับในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้เกิดแก่พี่น้องประชาชน ตราบใดที่เรายังมีกรมพัฒนาชุมชนอยู่นะครับเราก็คงจะต้องพัฒนาแล้วก็ทำภารกิจอันสำคัญนี้ ให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปนะครับครับในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีของกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยก็ต้องขอขอบพระคุณข้าราชการเจ้าหน้าที่ตลอดจนเครือข่ายองค์กรทุกๆท่านนะครับที่ได้เสียสละแรงกายแรงใจแรงสติปัญญาความรู้ความสามารถตลอดจนทุนทรัพย์ขอขอบคุณและก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านครับ
การจัดงานครั้งนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่บุคลากรของกรมการพัฒนาชุมชนและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องที่ได้เสียสละอุทิศตน อุทิศเวลาเพื่อพัฒนาชุมชนของตนให้เกิดความเข้มแข็ง พึ่งพาตนเองได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความสุข